CapCut นะครับ CapCut เรามารู้จักก่อน ตอนนี้เราเปิดไปแล้วใช่ไหมครับจะต้องลงชื่อเขาใช้ก่อน ลงชื่อทุกครั้งครับอาจารย์เชื่อมต่อ Facebook ก็ได้ ส่วนมากที่เราเข้าไปไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้เชื่อมต่อเข้านะครับ ทุกครั้งที่เราโหลดโปรแกรมเราต้อง login เข้าไปนะครับอาจารย์เดี๋ยวเริ่มใหม่ เดี๋ยวอาจารย์ดู
หลักสูตรที่จะต้อง
เดี๋ยวอาจารย์ดูนะ
ท่านผู้ฟังทุกท่าน กับผมนายภพพล พูลสวัสดิ์ ข้าราชการครูสกรเขตระยอง
เห็นไหมเรามีอักษรอันนี้ตัดแบบรีบๆนะครับเพราะเขาขออ่านด่วน
รับผิดชอบ พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษานะครับ สิ่งสำคัญที่สุดจากประสบการณ์ที่การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา
ตอนนี้เพิ่งตื่นนะครับเพราะว่านอนตอนเย็น
สิ่งที่เราเจอที่สุดก็คือ
แล้วก็ขอ
เราจะหาผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางหรือว่าเฉพาะด้าน
3 นาที เจ๊นุกอ่ะเจ๊นุกอ่ะ
ที่จะทำงานกศนเนี่ยจะมีน้อยมากนะครับ แต่ส่วนสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาหลักสูตร
อันนี้ผมใช้ CapCut ตัดนะ เมื่อกี้เราเห็นไหมตรงนี้
เพราะว่าสถานศึกษาเนี่ยต้องจัดทำ หลักสูตร
เราใส่ชื่อตรงนี้ได้เหมือน TikTok ไหม
รับผิดชอบ
เห็นไหม อันนี้เราก็ใส่ชื่อได้เหมือน TikTok มันคล้ายๆกันโปรแกรมมันเวียนตรงเนี้ย แล้วทีนี้เดี๋ยวผมให้ดูไฮไลท์ เราสามารถ ในขณะที่เราพูดไป
แต่ด้วยความโชคดีของกศนหรือว่ากสรนะครับ เราก็จะมีคู่มือพัฒนาหลักสูตร
เห็นไหม
และก็มีการประเมินหลักสูตร เรา
ตรงนี้เราสามารถใส่ภาพนิ่งได้ภาพเคลื่อนไหวได้ อันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะให้ดูตัวอย่างก่อน ได้เดี๋ยวอาจารย์ ได้เดี๋ยวเราเลือกเสียงได้เลยแก้ปัญหาได้แล้วพี่บุ๊กแก้ปัญหาได้แล้วพี่ ในโทรศัพท์พี่ เปิด CapCut หน่อย ได้แล้วของพี่นี่ของพี่เหมือนกันหมดได้แล้วเอาได้แล้วเราได้หมดแล้วเอาใครมีปัญหาการเข้าอีกไหม โอเคนะโอเคทุกคนกดที่ New Project ครับหรือว่าโปรเจกต์ใหม่ New Project
โปรเจกต์ใหม่
เปิดค้างไว้เลยครับ
นะครับพวกแอปเนี่ย CapCut TikTok และอีกตัวหนึ่ง Canva ผมอยากให้ครูทำให้ได้ ปฏิบัตินะครับพวกแอปเนี่ย CapCut TikTok และอีกตัวหนึ่ง Canva ผมอยากให้ครูทำให้ได้
อาจารย์รู้ไหมว่าถ้าอาจารย์เข้าใจ CapCut Canva อาจารย์ก็จะเข้าใจ CapCut เราทำในตรงนี้ Canva มันมีลูกเล่นมากกว่า ที่จริงมันแนวทางเดียวกันแต่ว่าลีลาแตกต่างกันถ้าในโทรศัพท์มือถือผมว่ามันน่าจะขึ้น auto cap หรือว่ากล้องหรือว่ารูปภาพ AI หรือว่า retouch ไหม ผมอยากให้พวกเรารู้จักอันนี้นิดนึง media มันมีไหม media คำว่า media มีไหม Import มีไหม เอาเดี๋ยวผมทำให้ดูสักหนึ่งภาพได้ไหมผมเอาของจริงเลยนะ เอาผมเปิดเข้าหาภาพนะ เดี๋ยวภาพพื้นหลังเท่ๆหน่อยมานะครับ หาคลิปที่ง่ายๆหน่อย เปิดได้ไหมครับมีภาพไหมมีภาพวิดีโออะไรบ้างไหม เอาเลือกเลยครับทำพร้อมกันเลยครับเอานี่ผมก็เลือกด้วยเดี๋ยวทำพร้อมกัน โปรเจกต์ ไปเลือกภาพมาเลยครับ ภาพหรือว่าวิดีโอก็ได้ผสมกันก็ได้พี่ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการ แต่เน้นให้มีวิดีโอด้วยนะอยากให้มีวิดีโอ อ๋อเดียวนั่นแหละอาจารย์เพราะว่าสำคัญที่สุดคือ ผมต้องการให้อาจารย์ตัดวิดีโอ ตัดเข้าตัดออกแยกได้ ยากไหมทำได้ไหมมือถือจะทำยากหน่อยผมยังอึดอัดมือถือผมถนัดกับคอมมากกว่า <laughs> ถ้าคอมมันทำง่ายกว่า แต่ว่าเพื่อความสะดวกอันนี้แหละเราไปเที่ยวเราอยากจะลงคืนนี้เราไม่ได้เอาโน้ตบุ๊กไป แล้วเราทำขายสินค้าได้ไหม15 วิ 20 วิเราขายได้เราทำได้ เดี๋ยวมันจะมีวิธีการนะครับ อ๋อผมลืมให้ดูวิดีโอนี้ไปโทษทีอาจารย์ค้างไว้ก่อน ครับ ตอนนี้อาจารย์อย่าเครียดครับอาจารย์ตั้งโทรศัพท์ก่อนครับเหมือนสอนเด็ก <laughs> อาจารย์วางโทรศัพท์ก่อนครับอาจารย์อย่าเล่นโทรศัพท์ผมอยากให้อาจารย์ ดูแรงบันดาลใจ อย่าคิดว่าเราทำไม่ได้นะอาจารย์ดูดีนะ อาจารย์ดูการทำโฆษณาสั้นๆผมให้ดูไม่นานไม่ใช่51 นาทีนะให้ดูสั้นๆ
คลิปวิดีโอโฆษณาที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับตัดต่อทำเสียงวางเอฟเฟกต์ทั้งหมดด้วยโปรแกรม CapCut เวอร์ชัน Desktop
เราจะมารีวิวเจาะลึกทุกส่วนของโปรแกรม รับรองว่าถูกใจทั้งมือใหม่และมือโปรแน่นอนนะครับรายละเอียดจะเป็นไงครับ ติดตามได้ใน vlog นี้ครับผม ซึ่งปกติ
อาจารย์ครับที่อาจารย์ดูเมื่อกี้อาจารย์ว่ายากไหม ยากไหมเมื่อกี้ที่มีกระป๋องนะ ยากไหมที่มีกระป๋อง ยากเหรอ อาจารย์ว่ายากไหมยากใช่ไหมความรู้สึกอาจารย์คือยากใช่ไหม แล้วก็มันจะมี story แบบ เมื่อกี้ อันนี้อาจารย์คิดว่ายาก ตอนแรกผมมองว่ามองเหมือนอาจารย์นะครับว่ายาก เพราะผมไม่มีแรงบันดาลใจไง ไม่รู้จะทำยังไงโฆษณาเพราะเราไม่ได้จบสายโฆษณาถูกไหม แสดงว่าตรงนี้อาจารย์สังเกตว่ามันมีวัตถุอะไรที่เขานำเสนอครับ เขานำเสนออะไร เครื่องดื่ม เครื่องดื่ม มันมีเครื่องดื่มแต่ส่วนที่เหลือมันเป็นอะไรครับลูกเล่นไหม ที่เป็นตัวเลขตัวภาษาอังกฤษ เป็นอันนั้นคือลูกเล่นใช่ไหมนั่นคือลูกเล่นแต่ที่จริงเป้าหมายเขาขายอะไรครับ เครื่องดื่ม นะครับ เดี๋ยวอาจารย์มาลองนิดนึง
กับคลิปนี้นะครับ มีหนึ่งดวงนะครับแล้วก็มีตัวถาดภาพถ่ายวันนี้เนี่ย
ทีนี้นะอาจารย์ดูนะอุปกรณ์เขาใช้อะไรบ้าง
ก็พยายาม ดีไซน์การถ่ายทำเนี่ยให้มันง่ายนะครับ เพื่อที่จะให้น้องๆหรือเพื่อนๆเนี่ยสามารถไปลองทำกันได้นะครับ อุปกรณ์ก็มีกล้องนะครับมีขาตั้งกล้อง
จำเป็นต้องมีกล้องขนาดนี้ไหมครับ จำเป็นไหมครับ ไม่จำเป็นนะครับถ้าจำเป็นอันนี้แสนกว่าบาทเองครับ ไม่จำเป็นนะครับแค่มีโทรศัพท์แต่เราหามุมการถ่าย
เนาะ
นะครับหามุมการถ่าย
มีไฟนะครับ2ดวงนะครับ
อันนี้จำเป็นไหมครับ อาจารย์ก็ไปถ่ายที่สว่างสิครับกลางแดด <laughs> ใช่
มี
ไปลงทุนทำไม
ไลท์หนึ่งดวงนะครับแล้วก็มีตัวแบตหนึ่งดวงนะครับแล้วก็มีตัวถาด
เห็นไหมวิธีการถ่ายหลักการถ่าย อันนี้ก็จะอัดคลิปวิดีโอไว้ รู้ไหมว่า CapCut มันถอดพื้นหลังได้
ไม้นะครับที่ใช้สำหรับหมุน product นะครับแล้วก็มีดินน้ำมันนะครับที่
อันนี้เราสร้างขึ้นเองก็ได้ถ้าเราจะทำผลิตภัณฑ์ใส่น็อตเอา <laughs> ไม้ นะครับ
ไว้ใช้สำหรับยึดตัวกระป๋องนั่นเองนะครับ ส่วนอุปกรณ์อื่นก็อย่างเช่นมี ถาดนะครับมีถาดแล้วก็มีน้ำแข็งปลอมนะครับที่ผมเอามาใช้ในช็อตเปิดนะครับโอเค ซึ่งสำหรับคลิปนี้นะ
แสดงว่าการขายสินค้าเนี่ย เราต้องมีอะไรบ้าง อุปกรณ์ใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้อุปกรณ์ที่เรามีคือมือถือ แล้วก็วัสดุที่เหลือใช้ที่เรามาพัฒนาได้นะครับคลิปนี้ผมให้ดูแค่นี้นะครับอาจารย์ ผมไม่ให้ดูมาก <laughs> นะครับเดี๋ยวผมจะมีคลิปอีกตัวหนึ่งค่อยให้อาจารย์เป็นการบ้านนะครับพอครับอาจารย์ทีนี้เรามาดู ไอ้นี้เป็นวิดีโอใช่ไหมครับอาจารย์ดึงวิดีโอได้ยัง อาจารย์ครับเมื่อเราคลิกที่วิดีโอหนึ่งครั้งเนี่ยของผมเดี๋ยวผมเอาภาพออกก่อนก็ได้ เดี๋ยวผมตัดภาพนี้ก่อน ตัดภาพออกเอาอันนี้คือวิดีโอนะครับอาจารย์ครับวิดีโอผมสามารถยืดได้หดได้ครับขออาจารย์ยืดได้หดได้ไหม อาจารย์จิ้มจิ้มไปจิ้มแล้วลากขึ้นลากลงได้ไหมอาจารย์ยืดได้หดได้ไหมอาจารย์ ยืดได้หดได้โอเคไม่ ยืดที่ขอบนะครับอาจารย์นี่ที่ขอบเนี่ยผมเมาส์อาจารย์ดูเมาส์ผม นี่ ผมสามารถดึงได้หดได้ อันนี้ดึงได้เต็มที่ แล้วอาจารย์รู้ไหมว่า ถ้าผมนี่ผมเปิดอาจารย์ดูในคลิปนะ ผมไม่อยากได้ท่อนนี้อ่ะ ผมจะตัดอ่ะท่อนด้านหน้าออกอ่ะผมทำไงดีอ่ะ
แบ่งไปแบ่ง
เราเห็นตัวนี้ไหมครับแบ่งตัวแบ่ง
ตัวแบ่งตัวแบ่ง
เราเห็นตัวแบ่งไหมครับแบ่งปั๊บ แบ่งได้ยังเมื่อกี้ ไหนอาจารย์ลองแบ่งด้วยของอาจารย์ด้วยอาจารย์นำฟ้องผมด้วยคลิปวิดีโอ แบ่ง ได้ยังครับเมื่อกี้เอาใหม่นะครับเอาใหม่ วันนี้ต้องเป็นเอานี้คือคลิปวิดีโอปกติ แต่ผมไม่ต้องการด้านหน้าส่วนตรงนี้ ผมไม่ต้องการส่วนตรงนี้เนี่ยผมไม่ต้องการ นี่ส่วนตรงนี้ผมไม่ต้องการ ผมกดคลิกวิดีโอหนึ่งครั้ง แล้วผมไปที่แบ่งอยู่ตรงนี้ครับเอาอาจารย์เสริมนะอาจารย์
คลิกที่วิดีโอก่อนนะครับ ให้เราไปคลิกที่วิดีโอก่อนคลิกเสร็จปุ๊บมันจะมีตัวแบ่งฉาก ขึ้นมาด้านซ้ายมือ
ตัวแบ่งฉากโอเค เห็นไหมมันจะไปเป็นสองส่วนใช่ไหมครับส่วนด้านหน้าเราไม่เอาเราก็ไปกด หนึ่งครั้งแล้วก็ดีลีทออกได้เลย โอเคไหมครับ เอาไปต้องโอเคเดี๋ยวอาจารย์ต้องทำให้เป็นอาจารย์แค่แบ่งวิดีโอแล้วก็ตัดทิ้ง ได้ไหมครับอาจารย์ใครไม่ได้บอกโอเคเดี๋ยวเดินไป เอาใครไม่ได้เอาเริ่มตั้งแต่โต๊ะแรกเอาอาจารย์ อาจารย์กดอันนี้ปั๊บอาจารย์ไม่เอาครับเราก็ลบได้ ตอนนี้เราลบไปแล้ว
ต้นแข็งแมวตอนนี้ก็
เราลบไปแล้วไหนคนไหนอีกครับคนไหนอีกครับคนนี้ต้องเป็นคนนี้ต้องเป็นอาจารย์หนุ่มนา โอเค
มันจะแบ่ง
อันนี้รู้สึกว่าอาจารย์มองไม่เห็นใช่ไหมอาจารย์ขยายนี่ครับอาจารย์ ขยาย สมมุติว่าตรงนี้อาจารย์นี่ครับใช่ไหมนี่
กด play เลยครับ
อาจารย์กดไปเมื่อกี้ใช่ไหม นี่อาจารย์กดออกมาแล้วใช่ไหมอาจารย์ก็จิ้มมันปั๊บ แล้วก็อาจารย์ลบได้เลย
ส่วนไหนที่เราไม่เอานะครับเราคลิกวิดีโอแล้วกด play ให้มาเล่นดูนะครับ
แล้วถ้าเรากดไปแล้ว งานเข้าแล้ว อยากได้คืน
ดึงกลับ ดึงกลับได้
เราดึงกลับได้ครับเราแค่ไปคลิก แล้วก็ยืดกลับมานะครับคลิกแล้วยืดกลับมา ย้อนกลับก็ได้มันได้สองแบบ ได้สองแบบ ตอนนี้เราเข้าใจการแบ่งฉากได้แล้วใช่ไหม ไหนใครไม่เข้าใจบ้างแบ่งฉากเข้าใจไหมอาจารย์ คือตอนนี้เหมือนเราตัดขนมมาแบ่งคนละชิ้นนะ โอเคไหม โอเคอาจารย์ได้ไหม โอเคตอนนี้ทุกคนแบ่งขนมชั้นได้แล้วนะตัดฉากได้แล้ว เอาสมมุติว่า อันนี้ผมลบไปแล้ว เอาแล้วทำยังไงดีอ่ะผมจะเอากลับอ่ะผมก็ยืดกลับมาได้เห็นไหม เนี่ยผมก็ยืดกลับมาได้มันก็กลับมาเหมือนเดิม ผมก็ยืดกลับได้มาเหมือนเดิม เนี่ยเมื่อกี้ผมตัดไปได้ใช่ไหมมันเหลือแค่นี้ใช่ไหมผมตัดไปแล้วผมก็ยืดกลับมาได้ ภาพมันก็ยังไม่หาย
มันซ่อนไว้
ภาพยังไม่หายนะครับ งงไหมตรงนี้ผมอยากให้เป็นทีละ step ต้องเป็น วันนี้ทุกคนต้องผ่านจุดตรงนี้ให้ได้เพราะเดี๋ยวคุณจะไป Canva คุณจะถึงบางอ้ออันนี้ต้องการนี่เครื่องมือแค่ตัวเดียวเลย ผมสอนเครื่องมืออาจารย์แค่4 ตัว 4 ตัวเหมือน TikTok เลยอาจารย์นึกถึง TikTok ไหม นึกถึง TikTok ไหม เอาตอนนี้อาจารย์แบ่งเป็นเลยใช่ไหมครับ ถือว่าอันนี้สมมติว่าเราจริงจังแล้วนะครับ เมื่อกี้ TikTok เราเพิ่มอักษรยังไงครับอาจารย์ มันมี TI TI เห็นไหม TI
เข้าไปเลย
ข้อความ
ข้อความไปเลย
ข้อความอาจารย์เขียนเลยครับข้อความ เขียนเลยครับ ให้เขียนสกรตัวเองนะครับ
ได้ไหมครับตรงเครื่องมือด้านล่างครับ
ได้ไหมเดี๋ยวแป๊บนึง
ผมทำทุกวัน
มันแรกว่าตรงมันทำได้
ผมทำทุกวันวันละคลิปวันละคลิปทุกวัน
ได้ผมข้อความได้ตัน
ทุกวันเลยผมยกงานครูวันเด้งกันว่า
ไม่อยู่ตรงนั้นเลย
เลย
เปิดข้อความใช่ไหม
ตัวที่อ่ะ
ตัวความ
พิมพ์ตัวที่อ่ะ
นี่รวมใช่ไหม
ตัวที่อ่ะตัวที่อ่ะ
จดเลย
เปลี่ยนเป็นสไตล์โยซี่นะโยซี่สั้นมันอะไรเปลี่ยนแล้วรูปแบบ
เลื่อนได้ ได้
ดู
หลังจากที่เราพิมพ์ข้อความนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเอานิ้วไปรูดขึ้นลงได้ขยายได้เลื่อนได้นะครับ
เปลี่ยนสีได้ด้วย
เปลี่ยนสีได้นะครับ
ตอนนี้ผมมาตรงนี้แล้วนะครับแต่ ทำได้ไหมครับเขียนอะไรก็ได้อาจารย์เขียน สั้นๆแล้วพอเขียนเสร็จอาจารย์ก็ใช้นิ้วรูดไปรูดมาเหมือนอาจารย์บุ๊กบอก นะครับ โอ้ยนี่มันเริ่มคล่องเลยนะครับมันคล้ายๆกับ TikTok เลยใช่ไหมครับ มันเชื่อมกันหมดนะครับมันเชื่อมกันอุปกรณ์ ย้ายรูดเข้ารูดออกได้หมดเลยอาจารย์ เกหน้าเกหลังได้หมดเลย สามเครื่องมือตัวที่สาม
เอฟเฟกต์
เครื่องมือตัวที่สาม ผมอยากทำภาพซ้อนน่ะ ไปหาภาพเพิ่มดีกว่าเดี๋ยวหาภาพเพิ่มก่อนอ๋อเนี่ยผมมีภาพเพิ่มแล้ว ผมอยากทำภาพซ้อนอาจารย์ ผมไปดึง CapCut มาใช่ไหม CapCut แล้วผมมันจะทำภาพซ้อน มันจะเขียนว่าภาพซ้อนไหมอาจารย์ของอาจารย์
ภาพซ้อน
อาจารย์ไปกดที่ภาพซ้อนได้เลยอาจารย์
ซ้อนแล้วก็บวกฮะ
เดี๋ยวผมหาในเครื่องมือผมไม่เจอ
ทุกอย่างตัวอย่างกลับไปแบกกลับไปก่อนแล้วมันจะขึ้นมาหลัง
ไม่เห็นคอม ไปลากมาเอาสมมติว่า เดี๋ยวผมถัดไปก่อนเอาตอนนี้ผมวิดีโอใช่ไหมผมอยากทำภาพซ้อนผมจะเอาชื่อ CapCut เนี่ยมาใส่ไว้ในนี้ให้เป็นรอยขึ้นมาด้วย ผมก็ดึงภาพ CapCut มา วางด้านล่าง วางเนี่ยมันก็ขึ้นมา ใช่ไหมครับ แล้วตรงนี้ใน CapCut เนี่ย ผมก็สามารถรูดได้เลยเนี่ยผมสามารถดึงเข้าดึงออกให้เป็นตัวเล็กตัวใหญ่ได้ ขอเพิ่มภาพไปกดที่ภาพซ้อนเลยครับ ไปกดที่ภาพซ้อนเลยนะครับอาจารย์ เนี่ยมันมาชื่อนี้แล้วครับอาจารย์กดเข้าดูครับ ที่ภาพซ้อนนี่ของอาจารย์อยู่ไหน เนี่ยภาพซ้อนนะครับอาจารย์กดไปเลยครับ กดไปบวกครับกดบวกไปเลยครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นภาพอาจารย์เลือกภาพสมมติว่าอาจารย์เลือกภาพ ถูกต้องอาจารย์ เดี๋ยวภาพขึ้นมาได้ยังภาพซ้อนเอาได้ยัง ครับไปที่บวกเลยครับ ยากไหม เดี๋ยวของพี่บุ๊กจะง่าย โอเคทุกคนทำภาพซ้อนไปเลยใช่ไหม บางทีเราอาจจะทำคนสองคนก็ได้อีกคนนึงเราถ่ายภาพสินค้าแต่อีกภาพหนึ่งเราถ่ายตอนเราพูดนำเสนอสินค้าได้โดยหา background มานิดนึงแค่นั้นเองนั่นแหละวิธีการ ง่ายๆโอเคไหมครับ โอเคไหมครับเห็นไหมอาจารย์มีประสบการณ์แล้วเนี่ยตอนนี้อาจารย์มีประสบการณ์แล้ว พวกอาจารย์เริ่มมีประสบการณ์ในการทำแล้ว เริ่มเพลินเลยนะครับแล้วทีนี้พอเราเสร็จวิดีโอพวกนี้เราสามารถดาวน์โหลดใน TikTok ก็ได้ใน Facebook ก็ได้ได้หมดเลยให้เราเขียนให้เสร็จ ครับเนี่ยที่ผมบอกว่าตัดต่อให้เป็นมันจะมีประโยชน์ตรงนี้ครับครับผม ได้ไหมอาจารย์ แล้วทีนี้ ต่อไป ตอนนี้ทุกคน ภาพซ้อนเสร็จแล้วใช่ไหมครับใครไม่เสร็จบ้างภาพซ้อน เสร็จนะเอาต่อไปเอฟเฟกต์ <laughs> ตัวสำคัญเอฟเฟกต์อีก เอฟเฟกต์ เดี๋ยวผมต้องดูในโทรศัพท์ <laughs> มัน สมมติเอฟเฟกต์เราไปจิ้มภาพวิดีโอเราครับ จิ้มภาพวิดีโอเราเห็นเอฟเฟกต์ไหมครับ
เห็นครับ
เอฟเฟกต์รูปดาวอะครับเห็นไหมครับกดเข้าเลยยัง
มีเอฟเฟกต์
เข้าแล้ว อาจารย์กดไปเล่นเลยครับเอฟเฟกต์วิดีโอ อย่านั่งไปกดอะไรเดี๋ยวเสียตังค์นะอะไรอย่าง
เดี๋ยวเสียเบี้ยนะทำไม่ดีตรงนี้เสียเบี้ย
แล้วก็เอฟเฟกต์วิดีโอ
เสียเบี้ยนะทำไม่ดี
อันนี้เอฟเฟกต์วิดีโอก่อนนะ โอเค อาจารย์ครับผมบอกให้ก่อน เอฟเฟกต์วิดีโอตรงนี้มันมีภาพที่ว่าจะทำเป็นภาพอดีตภาพสมัยใหม่มันจะเขียนว่ามีอะไรบ้างอันเนี้ย มันจะเขียนว่า
เป็นกระแส
เลนดิสโก้อะไรดาวบิดเบือนอะไรมีเยอะแยะแต่ที่มันเขียนคำว่าโปรอาจารย์ไม่ต้องไปยุ่งมันนะ
เบี้ย
มันเสียตังค์ไอ้เสียตังค์ไม่เท่าไหร่อ่ะเวลาเราทำเสร็จแล้วอ่ะ
อัพไม่ได้
เราอัพไม่ได้
อัพไม่ได้
มันเสียเวลา
ต้องเสียตังค์ก่อน
เราอย่าโปรเอาทีนี้ให้เราเลือกแบบที่ไม่เป็นโปรครับ ใส่ไปเลย ไอ้มันเล็กไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาโปรไปก่อน เอาเลือกที่ไม่เป็นโปรนะเลือกไม่เป็นโปร เลือกโปร ไอ้นี่เอฟเฟกต์ ครับถูกต้องอาจารย์แต่เลือกที่ไม่มีคำว่าโปรนะ มันมีเยอะแยะเลยอาจารย์ได้เห็นไหมมันจะปรับสี เราสังเกตดูถ้าเราไม่พอใจเราก็เลือกอันอื่นต่ออาจารย์
ไม่พอมัน
แต่ที่ไม่เขียนโปรนะ
ถ้าเราพอใจแล้วเรา
ถ้าเราพอใจแล้วเรากดถูกเลย
มันก็บันทึกให้เรานะ
เป็นการแต่งภาพนี่แต่งอาหารโอเคมากเลยเยี่ยม ถือว่าหัวดีมาก นะถือว่าโอเคเข้าใจเดี๋ยวอาจารย์จะเข้าใจ อาจารย์เลือกเลยใช่ไหมอาจารย์จะเลือกแบบไหนดีอ่ะไม่ได้โปรตัวนั้นไม่ได้ที่มันเขียนว่าโปรไว้ โอเคไหมโอเคไหมเสร็จไหมเสร็จไหม เสร็จไหมเดี๋ยวบันทึกเดี๋ยวไม่บันทึก มันมีลูกศรชี้ด้านบนมันจะบันทึกลงเครื่องอัตโนมัติหรือเราจะส่งไปที่ใน TikTok ก็ได้ส่งไปใน Facebook ก็ได้เดี๋ยวให้ลงเครื่องก่อนดีกว่า
พอเสร็จแล้ว
แต่ถ้าเราเข้าใจพวกนี้ 4-5 ตัวตรงนี้เราจะไปลีลากับพี่บุ๊กได้ นะครับ
เพื่อมันจะอยู่ในเครื่องของเราหมด
เราจะลีลากับพี่บุ๊กได้ แก้ไขได้นะครับถ้ายังไม่อัปโหลด เดี๋ยวพออาจารย์เข้าใจตัวทฤษฎีตัวลูกเล่น อาจารย์ก็ไปเล่นในนี้ต่อได้เลยเดี๋ยวผมจะ ใส่ลิงก์อาจารย์คนนี้สอนดีมากเลยมันจะเป็นรายละเอียดที่ว่าลึกลงไปอีกว่าแต่ละตัวเล่นอะไรยังไง โอเคเลย นี่ผมว่าหลายคนเป็นแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูลิงก์นี้บางๆก่อนของผมโอเคโอเคไม่มีสิ่งไหนที่ไม่เรียนรู้นะครับอยากให้อาจารย์ไปเรียนCapCut กับท่านอาจารย์คนนี้นะครับ เพราะว่าท่านจะสอนรายละเอียดที่ลึกมาก ลึกที่ว่าเราสามารถโอ้โหแบบจะไปแบบเด็กๆเลยต่อไปตัดต่อวิดีโอ สบายเอามาเลยปออีทีมงาน อันนี้จะสบายเลยและตัดต่อได้ไวเดี๋ยวผมให้ดูคร่าวๆนะครับผมให้ดูคร่าวๆ
รักมากทุกคนนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ทุกคนไปดาวน์โหลด CapCut มากันหรือยัง วันนี้ครับคุณเปิด CapCut ขึ้นมาเลยครับ คุณจะเจอหน้าตาแบบนี้ครับ โอเคไหมเปิด CapCut ขึ้นมาแล้วคุณจะเจอหน้าตาแบบนี้ วันนี้ทุกคนทำพร้อมๆกันไปเลยนะ จะได้ไปช้าๆนะครับ วิธีการง่ายมากครับ คุณต้องมีคลิปวิดีโออยู่ในโทรศัพท์มือถือหรือ
เราเรียนรู้เพิ่มเติมได้
iPad ของคุณก่อน นะครับ คุณมีคลิปวิดีโอหรือมี iPad อยู่ในโทรศัพท์มือถือของคุณก่อน คราวนี้ครับเขาเปิดหน้าตาเป็นแบบนี้กันใช่ไหม หน้าตาของทุกคนเป็นแบบนี้กันใช่ไหม ถ้าหากใช่พิมพ์ใช่มานะครับ แล้วคุณดูข้างล่างคุณกดคำว่าแก้ไขใช่ไหมครับ ชัดค่ะใช่ค่ะโอเคใช่ พอคุณหน้าตาแบบนี้นะครับ